วันนี้หนูมาอะไรคะ มาแจกขนมเพื่อน โอเค ไปไปเอาขนมไปให้เพื่อนเร็วๆ
อ่ะเด็กๆค่ะนั่งให้
มีขนมไหมคะ
เดี๋ยวนาริตะจะเอาขนมมาให้เด็กๆทุกคนเลยอ่ะที่เดิม
อ๋อ เย่เย่อันนี้ตามมาข้างหน้าลูกมาข้างหน้า มานั่งกับเพื่อนเร็วๆจะถ่ายรูปให้หน่อยเร็วๆ
อ่ะเด็กๆค่ะหันหน้าไปหาคุณแม่ของนาริตะ
เอามานั่งด้วยกันนี่ตามมานั่งกับเพื่อนเร็วๆมานั่งกับเพื่อนเร็วๆมานั่งรวมกันเลยค่ะลูกไปนั่งกับเพื่อนเร็วๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะเอาไปนั่งไปนั่งแม่ถ่ายรูปให้กับเพื่อนๆเร็วๆ
นาริตะแจกไหมคุณครูพาแจกเพื่อนๆ เอาอันไหนดีอันนี้ก่อนไหม มาเดินมาตามคุณครู
อืม
อ่ะถ้าใครยังไม่นั่งยังไม่ได้นะคะคิดดาวก่อน
อ่า ที่เหลือที่เหลือเดี๋ยวให้คุณครูแจกไปทีละเล็กละน้อยก็ได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแจกไป โอ้โห พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากอันนี่ เพิ่นอยากอัน เอาอันขนมมาแจกหมูเพิ่นกินหอดหมู คือน่ะ โอ้โหทำไมเก่งจังเลยเนี่ย คิดถึงเพื่อนแย่เลย ยิ้มก้อย เดี๋ยวที่เหลือให้คุณครูแจกให้วันหลังนะคะลูก ตอนแรกไม่อยากไปนะร้องไห้นะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> เอาขอบคุณค่ะคุณครูด้วยลูกขอบคุณค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ <laughs> ครับบ๊ายบายครับลูก